เอาก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ
เอาก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ
ซึ่งวันนี้อยู่กับผมญี่ปุ่น gaming
ซึ่งวันนี้ อยู่กับผมญี่ปุ่นเกม
ซึ่งวันนี้
ซึ่งวันนี้
ผมจะมา
ผมจะมา
เล่น Free
เล่น Free
Fire
Fire
ซึ่งผมจะทำ challenge ก็คือขึ้น rank Elite Master ภายในหนึ่งเดือน
ภายในหนึ่งเดือน
ถ้าผมทำไม่ได้ผมจะอมมะนาวทั้งลูก
ถ้าผมทำไม่ได้ผมจะอมมะนาวทั้งลูก
ซึ่งผมจะแบ่งเป็น part นะครับ
ซึ่งผมจะแบ่งเป็น part นะครับ
ซึ่ง part ละหกนาที
ซึ่ง part ละหกนาที
ซึ่งผมไม่รู้ว่าต้องแบ่งไปนานขนาดไหน
ซึ่งผมไม่รู้ว่าต้องแบ่ง ไปนะ
ผมจะแบ่งเป็น part นะครับ ไปมาเล่นกันเลย
เล่นกันเลย
แล้วก่อนดูก็อย่าลืมกดไลค์กด
เริ่ม
subscribe ด้วยนะครับ เริ่มแล้วมา หาที่ลงก่อนเลยหาลงไหนดีเอ้ยอืมอืมตรงนี้กัน เหมาะดีเหมาะที่จะเป็น landmark ในการนี้อืมอืมอืมการ นี้ด้วยไง อืมโดดลงเลย โดดลงเออ ลง ลงปั๊บอืมเป็นไง เปิดเลยนี่เป็นไงรู้แล้วไม่พลิกนี่ คนไม่ชอบสังเกตกัน เล่นหนึ่งทีเล่นยางหนึ่งทีเออ อ้าวเล่นปืนหน่อยมาเลย มาปืนกลอืม ปืนกล มายิงหน้าเชอโอ้เจ็บจริง มา มากระเป๋าหน่อยกระเป๋า อืม อะไรนะต้องทองไปดูสิ อ่ามีอะไรไม่มีอ่านี่นี่เจอแล้วเจอแล้วอ่า เออใช่ขึ้น อืม อืมทองคืออะไรดูหน่อยเออ เออคืออะไรไม่รู้ไม่รู้ เก็บสิ ปืนอะไรไม่รู้เก็บมาเถอะ โดดดิอ่าไม่มีของอะไรเลยโอ้ย อุตส่าห์โดดมาฟรีโดดลงเออโอ้โหเลือดลดเลยเหรอเนี่ย โอ้โหเลือดลดโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ขัดใจขัดใจเฮ้ย อืมต้องฮิวซะหน่อยละ เอ้ยกดกดไม่โดนอ่ะกดโดนละฮิวซะหน่อย อืม โอเคเลือดเต็มละ เออต้องเลือดเต็มดีถึงมันจะไม่ขัดหูขัดตา โอ้ เนาะ นะเข้ามาแล้ว เออหาเก็บของเก็บมา อืมเออปืนมันดีไหมไม่สน อืม เออ เหนื่อย โอ้ย โดดต่างดีกว่า โดดดิ โดด ไม่โดดอ่ะ อืมอ๋ออ๋อไม่โดดอีก เอาเกมค้าง อ๋ออาหาออกได้ละ โอ้ย กว่าจะออกได้ ยากลำบากชะมัดเลย เฮ้ย ปะ โอ้โห เข้าวงดีกว่า อืมอะไรอ่ะ ชุดเกาะไปเอาดีกว่า อืม มาชุดเกาะ เอาชุดเกาะ อืม ชุดเกาะ อืม ไหนดูชุดเกาะดีอยู่ไหน อยู่ไหน ของเก็บแม่ง โอ้ย ปืน อืม เอาชุดเกาะอยู่ไหนอ่ะ เอา อืม ไม่เอาแล้วชุดเกาะ เอา นี่กว่ากระเป๋า อืม กระเป๋าใหญ่ มันใส่ของได้เยอะ อืม เอากระเป๋าใหญ่ อืม ได้มาแล้วกระเป๋าใหญ่ลูกซองด้วยไม่เอาลูกซอง อืม เปลืองเป๋า เก็บหมด ไม่สนลูกใคร อืม ลงมาที่มีอะไรมั่ง อืม มีพวกที่พันยงพันยา เออลูกกระสุนลูกกระสุน อืม เฮ้ย อยากยิงคนแล้วว่ะ เฮ้ย เนี่ยแฮะอืม มันอยู่ไหนกันหมดวะ เฮ้ยเนาะ ไม่เห็นมีคนเลย คนอยู่ไหนกันหมดวะ เนาะ อืม อืม มันไปอยู่ไหนกันหมด อืม เดี๋ยวไปดูดีกว่า เผื่อมีคน จะได้สอยหัว ไปสักหน่อย อยากสอยหัว อืม คนมันห้าวอ่ะ อืม โอ้ย ไม่มีคนเลยแถวนี้ มันอยู่ไหนกันหมดวะ เฮ้ย น่าจะอยู่แถวๆนี้กันนะ อืม ไม่ได้เลย เฮ้ยเนาะ อืม อืม อยู่ไหนนะ อืม ได้ยินเสียงปืน หืม หืม อยู่ไหน อยู่ไหน ไหนดูดิ ไม่มี เฮ้ย มีคนกลางไอวอลเว้ย เฮ้ย มีคนกลางไอวอล เอ้ย เจอแล้ว ยิง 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 อืม หลบ มันอยู่ไหน เฮ้ย ยิง เพ่ง เอาไม่โดน ไม่โดน โอ้ย ไม่โดน ไม่โดน เอามาขับรถไปไหนน่ะ เออ ช่างมัน เอาคนนี้ เอาคนนี้ ยิง ยิง อืม อ้า ตาย โอ้ย เออ โอ้ย โอ้ย ตาย โอ้ยแรงตกไหมเนี่ย อ๋อเพิ่มมาเก้าโอ้ยตายตายเนาะ โอ้ยเนาะ